สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องเลยนะคะพี่ขา มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะคะพี่ขา อันนี้นะคะพี่อันนี้จะเป็นเหรียญค่ะพี่เป็นเหรียญของหลวงพ่อ เดิมนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมพร้อมตะกรุดเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ชุดนี้นะคะพี่ขานะคะ แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาถ้าภาพไม่ชัดก็ add ไลน์หาหนูได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะคะพี่ขานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทนะคะพี่ขาเหรียญพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่คุณลุงเขาบอกหนูว่ามาเป็นของตะกรุดของหลวงปู่สุขค่ะพี่เป็นตะกรุดของหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาเป็นสายคาดเอวนะคะพี่นะคะหนูเองก็ดูไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะอาศัยถามคุณลุงเขานะคะพี่คุณลุงเขาก็บอกว่าเป็นของหลวงปู่สุขค่ะพี่ขานะคะ ตะกรุดหลวงปู่สุขดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่ตะกรุดหลวงปู่สุขดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ตะกรุดหลวงปู่สุขค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อพี่ณนะคะพี่ขาจะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อพี่ณอันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่ตะกรุดของหลวงพ่อพี่ณแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาเป็นตะกรุดของหลวงพ่อพี่ณค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขา อันนี้จะเป็นสร้อยประคำปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมไม่ใช่ค่ะหลวงปิดตาหลวงพ่อแก้ว เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ขานะคะเม็ดประคำเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขาเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่เส้นประคำเส้นนี้นะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ดูความเก่าของสร้อยประคำก่อนค่ะพี่ดูความเก่าของเม็ดประคำนะคะพี่ขานะคะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่ขาภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่ค้าถ่ายให้ดูนะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่ขาสร้อยประคำปิดตาหลวงพ่อแก้ว 1,300 บาทปลายทาง50 บาทพร้อมโอน 1,300 บาทถ้วนค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่อันนี้จะเป็นมีดค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นมีดนะคะพี่เล่มนี้ค่ะพี่ขอโทษค่ะเล่มนี้นะคะพี่เล่มนี้จะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทถ้วนค่ะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ขาเพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทถ้วนค่ะพี่ 1,000 บาทถ้วนนี่พร้อมโอนนะคะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่มทุกกรณีค่ะพี่ขานะคะองค์เดียวก็50 บาท2องค์ก็50 บาท3องค์ก็50 บาทค่ะพี่ขาปลายทางค่ะพี่ขานะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆต้องซื้อ2องค์ถึงจะคุ้มค่ะพี่ขานะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขาเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ เป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่จ๋ามีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขามีดปากกาหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่เบี้ยแก้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขาเหมือนถักเชือกเก่าค่ะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เบี้ยแก้อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาเป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบนะคะพี่หนูก็ไม่ทราบว่าของที่ไหนค่ะพี่นะคะ แต่รู้ว่าถักเชือกเก่าแน่นหนาปึ๊กเลยค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่ขามาในกรอบอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่ พระพุทธองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่นะคะข้างในจะเขียนว่าหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่2497นะคะพี่เดี๋ยวหนูแกะให้ดูดีกว่าค่ะพี่ แป๊บหนึ่งนะคะ กรรไกรไม่คมอีก สวัสดีครับ เอากรรไกรให้แม่หน่อยไหมลูก แป๊บนะคะพี่กรรไกรไม่คมค่ะจะตัดให้ดูสักหน่อยนะคะพี่แป๊บหนึ่งจ้า
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
แป๊บนะจ๊ะพี่เอากรรไกรแป๊บหนึ่งค่ะ นะคะพี่หนูตัดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่ข้างในก็จะเป็นพระอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่นะคะตามภาพเลยค่ะพี่ขาแม่ค้าได้มาในถุงใหม่ๆก็เลยตัดมาให้ดูใหม่ๆอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะ นะคะจะเขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่2497ค่ะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเนื้อแดงๆอย่างนี้นะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่เนื้อแดงๆอย่างนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่หลวงปู่ทวดค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงตาเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่เบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระลีลานะคะพี่พระลีลาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นซุ้มกอนะคะพี่ซุ้มกอองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ซุ้มกอองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทแต่พอ เหรียญหลวงพ่อทองสุขนี่ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่หมุนนะจ๊ะพี่ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่หมุนองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาพระปิดตาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ ปิดตาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดนะคะพี่หลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะจ๊ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินนะคะพี่เป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทพอค่ะพี่ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะพี่องค์นี้จะเป็นพระพิฆเนศค่ะพี่ขาพระพิฆเนศนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่ใช่หลวงพ่อทบไหมคะพี่ขานะคะมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะจะเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่อีกฝั่งนึงก็ไม่รู้หลวงพ่ออะไรเลยค่ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ พี่ขาเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญสามเหลี่ยมเป็นพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่ เหรียญนี้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อนายค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อนายองค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่ขาเหรียญกลมพ่อกลวยนี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นพระพรหมค่ะพี่ขาพระพรหมอย่างนี้พร้อมเลื่อมกรอบใช้งานนะคะพี่ แล้วก็มีห่วง3ห่วงนะคะพี่ขา มีห่วง3ห่วงองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ พระพรหมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาปิดตาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ ปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อกันหรือเปล่าหรือว่าปูดูนะคะ พี่ขาถ้าหนูพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ พี่ขานะคะ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ กลมๆหนึ่งขาวๆอย่างนี้นะคะพี่ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดหนองกระโดนนะคะ พี่ตามภาพนะคะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดหนองกระโดนค่ะพี่ขาหนองกระโดนลิ้นพันเลยเนี่ยอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นแหนบค่ะพี่ขาแหนบหลวงปู่เผือกหรือเปล่าคะพี่ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยโทษด้วยนะคะ พี่ขานะคะแหนบองค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดคอกหมูนะคะ พี่ด้านหลังจะเป็นหมูค่ะพี่ ด้านหลังจะเป็นหมูนะคะ พี่ขามีหมูอยู่9ตัวค่ะพี่9ตัว8ตัวนี่แหละค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ หลวงปู่ทวดคอกหมูนี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเนียมนะคะพี่ หลวงพ่อเนียมค่ะพี่ขาถักลวดเก่าๆโบราณอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะสนิมเขอะตามภาพไปนะคะพี่ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ เป็นพิมพ์2หน้านะคะ พี่ขาเป็นพิมพ์2หน้าอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ หลวงปู่สุขหนุมานแบกแท่นนะคะพี่ หลวงปู่สุขหนุมานแบกแท่นนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรไหมคะพี่ใช่ไหมไม่ใช่นาเรศวรค่ะพี่ขาพระนาเรศวรนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ขาทำไมถึงรู้มันเขียนอยู่ข้างล่างค่ะพี่เขียนอยู่ข้างล่างว่าเป็นนาเรศวรนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่ขอโทษค่ะเหรียญหลวงพ่อทบค่ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทบนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีเหรียญพ่ออีนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่ออีนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่ออีค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆก็แอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขาขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะที่อุดหนุนแม่ค้าคนนี้ค่ะพี่ขา EP นี้หนูมีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ